สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผม จะมา ปลูก ว่านสบู่เลือดครับ ปลูกแบบลงกระถางนะครับ ปลูกแบบลงกระถางปลูกแบบสวยๆเนาะ อืม วันนี้วันอังคารนะพอดีเลย แต่ว่าก็ถ้าเราปลูกสวยๆเราไม่ต้องเน้น โอเค ก่อนอื่นก็ดูกระถางก่อนเนาะ ว่าเหมาะไหม น้อยไปวะ เดี๋ยวเผื่อเราอยากจะใส่หินแบบว่าประดับอะไรที่เท่ๆอย่างเงี้ย เราจะได้ใส่ได้เนาะแต่งอะไรขอบๆหน่อย อ่าเอากระถางใหญ่ๆกว่านั้นหน่อย ก็ <coughs> หินนี่ คือผมทำแบบว่า ถ้าไม่มี นะครับ ถ้าถ้าเราแบบว่า หาไม่ได้ เรา หาจากหินธรรมชาติ หินคลองหินอะไรไม่ได้ เราหินลูกรังแบบ ที่เรามีตามทางตามอะไรเงี้ยครับ ใส่เพื่อ ให้ เอ่อ ยังไงสั่งที่วางสั่งพื้นที่ ที่วางให้กับ ดินครับ เพราะว่า สบู่เลือดเนี่ยรากเขาค่อนข้างจะอ่อนแอเขาไม่สามารถจะชอนชัยราก ไปในลงไปในดินได้ เขาต้องต้องแบบว่าไง ต้องมี พื้นที่วางอยู่แล้วเขาถึงจะชอนชัยไปนะครับจะ รากถึงจะเดินไป <coughs> เราก็ต้องสร้างที่พื้นที่ให้ให้ราก สักหน่อยนึง เนี่ย ผมไม่รู้ผมเป็นไรนะผมชอบ ผมชอบไม้โขดที่มัน แบบว่ามันไม่สมบูรณ์เนี่ย ที่เนี่ยมันมีตำหนิ อย่างเงี้ย <laughs> แบบนี้ผมไม่ขายนะเนี่ย มันแหว่งมันมีตรงตรงนี้ แบบนี้ <laughs> โคตรชอบเลย <laughs> ถูกใจ เก็บไว้มีอีกสองหัว อืม แบบนี้ฮะ เนี่ยผมจะเก็บไว้นะผมผมจะไม่ เป็นแบบ แมงแทะเรื่องอะไรเรื่อง <laughs> ชอบผมชอบ มันชอบไม่เหมือนกันนะบางคนก็ชอบแบบกลมๆกลมๆกลมๆแบบนี้ บางคนก็ชอบแบบกลมๆสวยๆเนียนๆ เพราะว่ากลมๆนะมันหายาก มันก็หายากจริงๆนะครับ มันอยู่ในธรรมชาติเนาะ มีทั้งมันเจอทั้งอะไรก็ไม่รู้ มันจะเจ้ามันจะกลมได้ ยังไง เพราะมันเจอแบบว่าไงล่ะ ปัญหาเยอะ ปัญหาเอ่อศัตรูทางธรรมชาติศัตรู นี่ อันนี้ดินเนี่ยคือ มีใบไม้เป็นพวกใบไม้ผุแล้วก็เป็น ถ่านนะครับ ดินเตาถ่าน บ้าน ดินเตาถ่านบ้านผมนี่แหละ คือผมอยู่บ้านนอกเนาะผมก็ได้เปรียบ เพื่อนๆจะใช้ดินถุงก็ได้นะครับ ดินถุงก็แหละดีแล้วครับ แต่ว่าให้ผสมหินลงไปจังหน่อยนึง บ้านผมมันมีเตาถ่านมีใบไม้ผุ ใบไม้นี่ เอ่อผมถากยาผมอะไรผมก็เอาไปเทใส่บ่อเอาไว้ มันก็ผุครับ ไม่กี่เดือนก็ผุผมก็ใช้ได้ทีนี้ มีแอ่งน้ำด้วยเดี๋ยวผมจะรดน้ำให้ดูนะ ตอนนี้ เนี่ยเราก็เอาหินเอาอะไรมาประดับแถวนี้ นะ เอามอสก็ได้เอามอสมาโรย มอสมาวางโอ้ติดมอสเนี่ยติดยากนะ ติดติดมอสนะครับ อ่า นั่นแน่ <laughs> ไอ้สาวน้อย นี่ ยังไงวะอ่ามุมนี้ ดูบวก สวยนะครับเนี่ย ถ้าแต่งดีๆเรามูลค่ามันก็สูงครับ ถ้าถ้าแต่งลงกระถางปลูกติดแล้วนะครับพอ พอพอแทงยอดแล้วพอแทงยอดขึ้นมาแล้วเราก็เอาลวดมัดนะครับดัดอยากจะให้ใบเขาเป็น อย่างเช่นดัดขึ้นออกขึ้น ดัดขึ้นมาตกมางี้ก็ได้ ตกกระถางมาดัดลงมานะครับให้ให้เป็นพุ่มลงมา ใช้ลวด ลอยขึ้นกับกระถางเนี่ยทำเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก ถ้ามันยาวมากก็ตัดยอด อันนี้ นี่แตกยอดแล้วเนี่ยยอดแดงแป๊ดเลย สวย มีบอลด้วยเห็นไหม มีบอลอยู่ต้นนึง ติดมากับดินครับดินปลูกบอล <laughs> เอาจริงๆสาระก็มีแค่นี้ <laughs> ทีนี้ผมจะรดน้ำ น้ำเราสวยเลยเงาวับเลย <coughs> สบู่เลือด สบู่เลือดนี่เสียยากนะครับ ตายยากเน่ายากนะครับ ถ้าเกิดไม่ช่ำจริงๆ ช่ำหนักๆจริงๆ คือช่ำช่ำแบบว่าเนื้อเขาเละเนื้อหนังเนี่ยเละอันนี้เนี่ย คือเน่าเสีย โอเคอันนี้ยอมรับ แต่ถ้าเกิดเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยก็หายเอง นะครับ เป็นก็เป็นเป็นรอยแผลเฉยแต่เดี๋ยวก็หาย ไม่จะไม่เน่า ต่อไป ทาปูนแดงก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็นแผลเป็นอะไร ง่ายสวย โอเค <laughs> นะครับ ถ้าเป็นกระถางแบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยนะ ก็จะสวยผมคิดจะทำอยู่นะทำกระถางวินเทจ ทำกระถางปูนแบบวินวินเทจวินเทจหน่อย แล้วก็แต่งเป็นสวนเล็กๆ โอ้โหน่าจะน่าจะสวยน่าดู น่าจะโอเค เดี๋ยวก่อน <laughs> รองบประมาณก่อน ไม่รองบประมาณหรอก เพราะว่าซื้อปูนแค่ร้อยเดียว กำลังเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะคิดไอเดียได้ เดี๋ยวออกไปข้างนอก ไปหาซื้อปูน นี้ก็สวย <laughs> แต่ที่ผมจะปลูกเก็บจริงๆคือหัวพิการพิการแบบนี้ หัวแบบนี้ หัวแบบนี้ผมผมขายนะครับ <laughs> ผมขายนะครับ เนี่ย เนี่ย ถ้าเนี่ย สองขายไม่แพงครับ สองหัวแบบนี้ผมขายแค่ ร้อยเจ็ดสิบ รวมค่าส่งด้วยนะ รวมค่าส่งรวมอะไรเลย ผมตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยฝากกดอ่าไลค์กดแชร์กด ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะซื้อ ว่านนะไปปลูกก็ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะครับ แล้วผมก็จะทิ้งเบอร์โทรของผมไว้เหมือนกัน ใต้ใต้คอมเมนต์นี่นะครับ โทรมาได้ครับ เราก็มาติดต่อกันทางเฟซอีกทีหนึ่งเฟซบุ๊กอีกทีหนึ่ง เพราะว่า YouTube เนี่ยผม ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าดูผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ ผมอยากเพิ่งจะลง ลองทำดู <laughs> ยังตัดต่อยังทำอะไรไม่เป็นเลยครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามดาเพื่อวันข้างหน้าผมอาจจะเก่งขึ้นมาก็ได้ <laughs> นะครับ ถ้าเกิดมีคนดูหลายๆผมมีกำลังใจทำผมอาจจะไปเรียนไปฝึก ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ